ไหนปะ
นี่กินมันนะคะกินนี่กินคุกกี้โหดูหมู
นี่ มายืนตรงนี้นะ
โอ้ย
อุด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 แกะแกะเฮ้ยน้ำแล้ว
นี่ตรงนี้ โซล่าตรงนี้
ถืออะไรมาเนี่ย
โหวัวช็อกโกแลตน่ากินอ่ะ ถือ
ไม่ใช่
อ๋อ
ช็อกโกแลต
ไม่ใช่ทางนี้
ไอ้ถือคุกกี้
ครูเองก็หลงทางใช่ไหมเนี่ย
โอ้
เปล่าเปล่า
น่ารักไหมคะน่ารักมาก
นี่ไง
วัวช็อกโกแลตน่ากินจังเลย
ไหน
นี่เด้
โอ้เนี่ย
ตอนนี้คุณกิ๊ฟใส่ชุดเมดอยู่เนี่ย
ไหน
ไป
น่ารักเชียว
เนี่ยเข้าลงมา
แอะ
ใช่ใช่โอ้ย
แอะ
ไปอีก
มีแก้มแดงเลย
มีแก้มแดงด้วยอย่างน่ารักอ่ะเดี๋ยวชุดเมดเราหาย
ตามเรามา ตามเรามา
โอ้ดูคุณครูดิน้องไม้มาดูคุณครู
เอามา
เฮ้ย
นี่เข้าไป
คุณครูเป็นไม้ยูนิคอร์น
โซล่าเข้าไป
ลายยูนิคอร์น
ไปละไปละ
เอ้ยไปไหนเราเข้าไปก่อนดิ
เข้าเพื่ออะไรอ่ะเรากลัวนรกแล้วเนี่ยแต่เข้าเกมเนี่ย เข้านรกที่ไรนี่เจอแต่
เฮ้ยเรา
โอ้ยกดผิดกดไงวะ
เอ้ยเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย
เครดิตเครดิต
โอ้โห
เครดิต มีเครดิตอยู่ใต้บ้านด้วย
บ้านคะ
มาขึ้นมาขึ้นมาโซล่า
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ไหนลองเข้าไปดูเหมืองนั่นยังเหมืองซอมบี้ยัง
ไม่เจอแล้วไม่เอาด้วยตอนนี้มีแค่ดาบอีกเนี่ย
ไม่ไม่ยืมเสื้อเกราะดีกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แอลลี่น่ารักโคตร
ทำไมอ๋อใช่วัวอยู่บนหัว
ตามมาตามมาโซล่าตามมา
ช็อกโกแลตกลายเป็นช็อกโกแลตแท่งเลยอ่ะ
ตามมา
ไอ้
อุ้ย
งอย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 
ใจเย็นใจเย็น
เนื้อไปเนื้อไปเนื้อไป
อยากใส่
โอ้
เนื้อ
ชุดเกราะอ่ะ
เออ
ขอยืมชุดเกราะหน่อยนึงนะ
เอาเลยเลยเลยจ้ะ
ตามเรามาโซล่าตามเรามา
วิครีมอะไรเนี่ย
งับ
โซล่าตามเรามาโซล่า
What
น่ารักจังเลยอ่ะ
What เฮ้ยมาส่องอะไรใกล้ๆปะเนี่ย
โซล่าน่ารักอ่ะเนอะน้องไม้
อืม จะร้ายอยู่ไหนเหรอ เดินไปไหนแล้วเนี่ยเดินไวจัง
คุณครูก็น่ารักไอ้นี่มันโซล่านี่หว่า
อ้าว
โซล่า
โซล่าจังอยู่ไหนหรอ
จังบ้าน
น่ารักเรามาตามติดชีวิตโซล่ากันดีกว่านะคะ โซล่าชอบโวยวายไปเลยเนี่ย
ปิดชีวิตด้วย
เนี่ย
โซล่าอยู่ไปอาบน้ำเฉย
ลงน้ำน้ำก็แคบด้วย
เฮ้ยลงน้ำแล้วมีปากกาเอ้ยกระน้ำกระจายด้วยไง
เอาคี
โอ้
โซล่าฉี่ยูนิคอร์น
โอ้
ยูนิคอร์นเหรอ
ยูนิคอร์น
เฮ้ยนี่ มันตัวฉันนะโซล่าลงมา
เฮ้ยเดี๋ยวใส่หมดแล้วเป็นยูนิคอร์นเหรอ อ้าวเชือกหาย
เขาใส่เขาใส่
มันเรียกว่า resource pack ต่างหากล่ะ
เดี๋ยว
นั่นแหละ
โซล่า
เชือกไปอยู่กับใคร
ไม่เขาก็ยังเห็นเชือกยังอยู่อยู่นะ
อ้าวเชือกมันหลุดไปแล้วนี่ อ้าวนี่ไงหลุด
เอาเชือกคืนมา
เอาไปไป
เอาคุณโซล่าจะย่างตัวเองแล้วเหรอ
จะย่างเหรอโซล่า
โอ้ย ไอ้นี่เนี่ย
กระตุกเลย
โอ้ยเจ๊เจ๊เจ๊
คาซึรากิคุงขอขี่หน่อย
นี่แหละ วันของพวกหนูนี่แหละอย่า อย่าเออ
อะ จุดจุดจุด
และแล้วชัยชนะก็เป็นคนข้า
อะไรอ่ะ นี่มันอะไรอะไรกินได้ไหม โอ้โหเครื่องผลิตนี่คือเครื่องผลิตช็อกโกแลตนะ
อ่า เครื่องผลิตช็อกโกแลต คุณโซล่าใส่ชุดเกราะมีชุดเกราะครบไหมน่ะ
ช็อกโกแลตอัดแท่ง
ไม่มีแค่หัวที่มีใส่
ฮะ
คุณกิฟต์กดคุณกิฟต์กับคุณไม้ก็กด F5 เนี่ยใส่อยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช
ไปอ่ยู่
อ่า
ทำไมเหมือนได้ยินเสียงรถไฟ
โอ้ย น่ารักมาก
เดี๋ยวรถไฟ
อุ้ยดูมันน่า
หน้าบูดหน้าบูดขึ้นเรื่อยๆ
รถไฟ ไปป้าวสิโซล่านี่มันแท่งในแต่งงานของนายเนี่ยลองมาเหยียบเลย
ใช่ใช่โซลันนายแต่งงานตรงนี้แล้วนะ
แตงแตนแต
อุ้ยขอโทษ
น
แต่งไปทำไม ถุย
แต่งแล้วรันก็ไป
ไปอยู่ข้างล่างนั่นนะไม่มีใครจะชวนเจ๊แกขึ้นมาหน่อยเหรอ
เอ้ย เออรันเปียวอยู่ข้างล่างอ่ะ
อ้อ
<laughs> เขาไม่มีปัญญาเอาขึ้นมา
ว่าแต่ถ้าวัวเป็นช็อกโกแลตแล้วหมา
หมาเป็นไรวะ
หมาโซล่า
หมาโซล่าอยู่ไหนอ่ะ
เป็นไร โซล่าอยู่ไหน
เนี่ย
อ๋อเนี่ยหมาเป็นหมาสีชมพูครับผมเป็น
หมา
โอ้โห
จะ
เหมือนหมาไซบีเรียชักฮักกี้สีชมพู
แล้วแมวอ่ะ <laughs> ใครกล้าลงไปดูบ้าง
แมว
โซล่าไป
โอ้
เอาจริงดิ
โซล่าได้โหลด
ไม่ได้โหลด
ติ๊ก จะแพดอันนี้มาละโอ้โหช็อกโกแลตเต็มหมดแล้วโอ้
คุณโซล่า
โหแมงมุมเป็นสีขาวเลยอ่ะ
ลองใส่ หมวกนี้หน่อย
โอ้
ลองใส่หมวกนี้หน่อย
โห มันยืนแห่ขบวนขันหมากกันเลยไปแล้ว
หมายความว่าไงขบวนขันหมาก
ดูดิมันรอยิงพวกเรา
เงยหน้ากันหน่อย โอเค
โอ้ซอมบี้เป็นขนมผีขิงผิง
โจโรริเมียว
อุ้ย โดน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 อุ้ยอุ้ย
ตึก creeper
เอ้ย
creeper creeper
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดน
แป๊บนึงนะ
เปรี้ยวหาย
creeper เป็นอะไรแต่สงสัยตั้งนานแล้วไอ้นี่มันมีไว้ทำอะไรเนี่ยมันคืออะไรรับ
เออโอเค
อ๋อมันเป็นป้าย
quest เหรอ
ว่าเราทำภารกิจแล้ว
โซล่าอ่านดิโซล่าอ่านให้หน่อยอ่านไม่ออกอ่ะ
อ่านไม่ออกเหมือนกันน่ะ
เออโซล่าไม่ไหวนี่นะ
อะไรก็อะไรทั้งผมทั้งคุณนะก็ตกอังกฤษด้วยกันนั่นแหละ
คุณครู
คุณไม้
แล้วแม่มดอ่ะ
จ๋า
สไปเดอร์แมนลอยได้
คุณกิ๊ฟแม่มดอ่ะ
เออไม่เห็นแม่มดเลยแม่มดอยู่ไหนไอ้ที่แม่
เนี่ย
มันน่ายิงธนูขึ้นไป
เดินมาหาเราเนี่ย ปายาพิษใส่เราด้วย
เมื่อกี้ creeper ระเบิดเป็นหัวใจด้วย
เกิดอะไรขึ้นนะทุกคน
อุ้ยแม่มดโคตรน่ารักอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นนะ
แม่
คุณครูดูดิ
แม่มดมอเอะอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่มดแม่มดแม่มด
จริงเหรอ จริงเหรอแม่มดน่ารักเหรอเออ
โมเองไงก็ยังไงมันก็ปาพิษใส่เราอ่ะ
แม่มดตาแป๋วอ่ะ
ตาแป๋วหมายความว่าไงฟะ
อุ้ยผมดำ ผมดำยาว
โอ้ยโดนติดพิษติดพิษ
เนี่ย
ติดพิษ
แกฉวยโอกาสเองนะ
ว่าน่ารักแม่มด
ติดพิษ
แล้วรันหายไปไหนเนี่ย
เจด้วย
รันเปียวโดนระเบิดไปแล้วแน่เลยอ่ะ
ข้าติดพิษ
ไม่อะมาอยู่ข้างล่างนี่คนเดียวน่าจะโดน โดนผักโดนหวดคนเนี้ย
ยิงสัก
จับกินอ่ะ
ซอมบี้
เพราะซอมบี้มันกินไหมก็
โดนโซล่ากิน
อีกอ่ะ
ทิ้งทิ้งทิ้งอ้วกอ้วกอ้วก
โซล่า
creeper นี่เป็นหัวใจมาเลย
ไม่พวกนั้นเถอะฮะ
โอ้
อ้าวนั่นใครยังอยู่
ย
ว่าแต่เดี๋ยวแล้วหวดซอมบี้ใส่ก่ออ่ะ อ้าว
โอ้ เนี่ยโอ้โหซอมบี้ใส่ชุดเมดสีเหลือง
อ้า
ซอมบี้ใส่ชุดเมดสีเหลืองน่ารักมากเดี๋ยวคุณมาดูที่คลิปฉันก็ได้นะ
เดี๋ยวชุด
โอเคเดี๋ยวผมดูเดี๋ยวผม
เดี๋ยว
น่ารักมาก
เมื่อกี้คุณครูได้เนื้อเน่าสีเขียวไปด้วย
เดี๋ยวก่อนนะ
เนื้อเน่า
ได้
ก่อนนะ
นี่ด้วยได้นี่ด้วยคุณกิฟต์ดู
โอ้ย
โอ้โห
หัวผมใส่อะไรอยู่คุณกิฟต์
เอ้ย
น่ารักจัง
ใส่ที่คาดผมเมดสีเหลือง
Creeper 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 Creeper
เฮ้ยน้องใหม่ลองใส่หัวฟักทองให้ดูหน่อย
หัวฟักทอง
รีบหนีแล้ว
บะหมี่ฟักทอง
อ้ว
เราใส่ให้ก็ได้
ไม่เป็นไรคุณอาจจะ
Creeper Creeper Creeper
ฮัลโหล
อ้ว
ฮัลโหล กับคุณโจแล้วก็พริบตาด้วย
อู้
สไปเดอร์แมน
โอ้โห
อยู่ที่ไหนนะสไปเดอร์แมน
น่าเกลียด
รู้ไหมมันมองยากนะเนี่ย
อุ้ยมันยิ้มได้ด้วยมันยิ้มแบบวิ่ง
คุณโซล่ากลับมาใส่หัวเหมือนเดิมได้ไหม
โอ้ยิ้มยิ้มยิ้ม
เดี๋ยวมันทำหายไปไหนเนี่ย มนุษย์ฟักทองโอ้โห ใส่สกีนี้ฟักทองไม่มีหน้าแล้วเด้อแล้วแปลกๆอ่ะ
คุณ
ใส่สกีนี้ฟักทองไม่มีหน้าแล้วมันแปลกๆอ่ะ
จะกินอะไรเหรอ
ครับเกี่ยวอะไร
สกินของเราเนี่ยแบบ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
snowman มันไม่มีหน้า <laughs> มันเป็นฟักทองเลยอ่ะ
อ้าว
อ๋อ
กิ๊บ
เอ๊ะลองเปลี่ยนอุ้ยไว้กดผิด
อ้าว กดออกเกมเลยดิ
สลาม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 โอ้โหสลาม
ไหนสลามเอออย่าดูสลามหน้าต่างอ้าวคุณจะพึ่งค่ะ
คุณกิ๊บ
เนี่ยมาดูเลย
สามตัว
ตัวใสๆเป็นวุ้นๆ
อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยตัวใสอ่ะน่ารักอ่ะ
อย่านะอย่ารังแก
เป็นวุ้นอ่ะ
เปิดมาไอ้หนูบวกกันดีเออ
เรา
สลามทำ damage ได้หรือเปล่าเนี่ย
ทีนี้อยากหาสลามได้สมใจเลยทำเชือกได้หลายเลย
นี่ตัวจิ๋วๆมันไม่ทำ damage นะ ดูดิ
จริงปะ
เหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงคุณโซละ
ดูดิเรายืนเฉยๆเรายืนเฉยๆมันไม่ทำ damage เลย
ถ่ายไว้ถ่ายไว้
เออว่ะอุ้ย
เป็นความรู้รอบตัวใหม่ๆ และภาพ
อุ้ยมันน่ารักไว้เลี้ยงได้เนี่ย
ถ้าเลี้ยงได้เลี้ยงไปแล้ว น่ารักเชียว
แต่ถ้าเลี้ยงแล้วมันตัวเบิ่มเติมแล้วกินพวกเราเนี่ยอันนี้ก็น่ากลัวนะ
ดูสิดูสิมันรุมมาตุ้ม
แบบคืนดี แต่ว่าคือวันดีคืนดีมันโตขึ้นมาตัวใหญ่เท่าเมื่อกี้นี้แล้วโดดมาทับเนี่ย
ไม่ต้องเลือกกันแล้ว ใครทำอะไร
ฆ่าซอมบี้แม่งเลย
แล้ว
อ้าวสลามว่ายสลามว่ายใช่ลาวา
เดี๋ยวต้องหา
ไอตัวประมาณนี้ทำ
กูตมอร์นิ่งคลาสดีกว่า
damage ไหมโอ้ยทำ
เอา texture pack Good Morning ครับแบบคุณแท็กดีกว่า โอ้โห คุณครูใส่หมวกพระราชา
Good morning เหรอ
เออ
โซล่ายืนโซล่ายืน
เสียดายอ่ะไม่เห็นภาพเด็ดๆอีกอ่ะ
ยืนทำอะไร
ท่าทางกระโดนที่ตา
โอ้
ท่าทางว่าธนูจะโดนที่ตาแน่ๆโซล่าไป
อุ้ย
หมายความว่าไง
ทำไม
ธนูปักที่ตานายกับหัวใจนาย
ครูใส่หมวกพระราชาวะเนี่ย
อะหมวกพระราชาเหรอ
เปลี่ยนเป็น texture pack Good Morning ครับไง
เออ
มันใส่เกาะมันใส่เกาะมันใส่เกาะทองอยู่โอ้ย
อ๋อเป็นของฝรั่ง
คุณกิฟต์ texture pack อันเก่าคุณโซล่าน่ารักมากเลยเนอะ
เนอะ
นะ
คุณครู
เรียบร้อยแล้วแหละ
เฮ้ยโซล่า ไอ้ลูกธนูที่ปักข้างๆตาหายไปแล้ว
คุณครูเอามาใส่เอามาให้ใส่ดิปกติผมต้องเป็นคนใส่มงกุฎไม่ใช่ลิง
มันปักที่เกมอะ
อะไรนี่มันลิงลิงต้องเป็นพระราชา
เนี่ยเดี๋ยวเราสองคนเป็นคน
โซล่าอยากได้เหรอ
เอิ่ม
ถ่ายอยู่เนี่ย
โซล่าเอาไป
ช่าง ทำไมสลามันเกิดใหม่ละ
เอาไม่เอาเหรอโอเคแล้วเอาละ
ใครถ่ายอยู่บ้างนะ อ๋อ
มีเราหนึ่งคน นี
รอ่งเท้าพังแล้วดีกว่า
ด้วย
นี่พระราชา
ราชา
น่าตบจัง
เฮ้ยสลามตัวเริ่มเลย
พระราชานำเลย
ราชา โซละ
มาเมื่อกี้นี่เมื่อกี้เออนั่น
อาโออี
กินเด็ดระดับ master
โซล่าเฉยๆไฟ
สเกล
อุ้ยดูดูดู snowman
อ้าว
ใส่เสื้อกั๊กเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
เอ้ยลูกยา เอ้ย
โอเคป่ะ
เออสลามมันตกไปแล้วอะ
snowman หน้าตาดีนะเรา
สลามมันตกลงไปข้างล่างแล้วอะ
ก็สลามคอกไฟ
โอเค พอแค่นี้เลยไหมหรือยังมีพีสกรีนอะไรมาเปิดเล่นอีก
ไม่มีแล้วมั้ง
มี อีกนิดนึงแต่ว่า
ไม่ได้โหลด skin เพิ่มเลยแฮะ เดี๋ยวลองไปลองหาอะไรเปิดเล่นหน่อย
มี candy อ่ะ
ฮะ
เปลี่ยนเป็น candy อ่ะ
เดี๋ยวจะลายตาเป็นพิเศษเลย skin เนี้ย
โห แม่โจ
โอ้โห
เดี๋ยว
ชุดเกราะสีรุ้ง
เราไปมาแค่เดินเล่นกันเล็กๆน้อยๆครับ
ขนลุกเลยอ่ะ เอ้า คุณครูกับคุณโซล่าอุ้ย อุ้ยสลามไหนสลามหน้าตาไงวะ
ไหน
เนี่ยน้ำเป็นช็อกโกแลตเลยเนี่ย
ดูสลาม
เย้ยสลามหน้าตาเปื้อนช็อกโกแลตเป็นสีเขียวเปื้อนช็อกโกแลต
เออแล้วปลาหมึกอะ
ปลาหมึกเหรอ นี่ไง
ปลาหมึก
เท้า
ปลาหมึกเป็นสีขาวแล้วก็ขาเป็นไอเนี่ย
ขา candy ขาเป็น candy
เออ เป็นรู
แล้ว snowman อะ
snowman อยู่ไหนเนี่ย
เออเนี่ย
เนี่ย
snowman เป็นอะไรเยอะแยะ
อย่าบอกนะว่ามนุษย์ candy
<laughs>
snowman ยิ้มแล้วก็มีโบอยู่บนหัว
อ้าวน่ารักเลยโซละ
ไม่ใช่โบไม่ใช่โบมันเหมือนเป็น candy อะไรโปะอ้อไอพวกถังใส่ขนมไง
เอ๊ะ
แล้ว creeper กับแมงมุมอะ
อ๋อ
แมงมุมตาแป๋วเลย
creeper
แบบ
มาแล้ว creeper มาแล้ว
creeper เป็นเหมือนหมี
โห
อุ้ยกระเด็น
หมีช็อกโกแลต
เหมือน
อ้าวเฮ้ยทำไมสละ
น้ำนี่ก็เป็นน้ำช็อกโกแลต
ลาวาเป็นสีแดงเหมือนสตรอเบอรี่
เฮ้ยพอกลับมา เฮ้ยพอกลับมา slime ตัวจิ๋วๆเต็มไปหมดเลย
น่ากินจัง โอ้
หมายความว่าไงน่ากิน
น้ำช็อกโกแลตน้ำช็อกโกแลตน่ากินอุ้ยปลาหมึกปลาหมึกทำหน้ายิ้มนะ
ท็อตนี่เป็นแคน
แบบ แลบ
โอ้เหมือนทำหน้ายิ้มเป็นเรื่องที่ดี
ดี้เลย
เอ้ยมาดูเราดิ
โอ้โห
โอ้โซล่ามีสลามล้อมรอบ
โซล่าโดนสลามลุมรัก
โอ้โห
โซล่า
ไปไกลๆเลยลิงบ้า
อาจจะ
โอ้โหตรงนี้
แกเอาหมวกพระราชามาคืนนั้นก่อน หมวกพระราชาฉัน
เลี้ยงเก็บสลามไปเลี้ยงกันคนละตัว
อ่ะเอาไป
หมวกพระราชา อาจจะ ไม่จะเอาหมวกพระราชา
อ่ะเอาไป
โอ้ทำไมน้ำมันขาวอย่างนี้เนี่ย
วีด อ๋อยังไม่ได้คราฟเลยแฮะ น้ำอะไรเหรอ
โอ้โหหมวกพระราชา หมวกทองเนี่ยหมวกพระราชาจริงๆเนี่ย
อันนี้เปลี่ยนเป็นหมวกอะไรเนี่ยแล้วคุณโซล่าปักไฟซะ โอ้โหคุณกิฟ <laughs> มีสลามมาลุมรัก
โอ้โหสลามล้อมรอบ พอได้แล้วมั้ง
ไปโอเค
โอเค
ไปแล้วนะบ๊ายบา
บายบายงับ
ย
อุ้ย